เพราะนั้นคือเรากับมันเนี่ย เรียกว่าตัวตัวกันเลยดีกว่า เอส เอส มาถึงเราก็เป็นคนอ่านเรากับมันเนี่ยตัวต่อตัวอะไรจะสังเกตยังไงแล้วลักษณะคำพูดแบบไหนใน เอส เอส ว่าอันไหนหลอกอันไหนไม่หลอก
ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับในซีรีส์พิเศษ The Cyber Mindset นะครับเราอยู่กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับซึ่งเนื้อหาในวันนี้จะเข้มข้นมากๆเพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของแนวคิดและภาคปฏิบัติเลยนะครับที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพที่อยู่บนไซเบอร์นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปคุยกับอาจารย์เลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมก็เราผ่านมาสองบทที่ค่อนข้างปูทางนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นความจำเป็นเห็นความก้าวหน้าของวิทยาการร้ายๆนะครับแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นในการปกป้องตัวเองมีเรื่อง Cyber Mindset นะครับที่เป็นเรื่องแนวคิดว่าต้องคิดอย่างไรเพื่อจะปลอดภัยได้สูงสุดลดความเสี่ยงได้สูงสุดนะครับวันนี้เราจะต่อกันในเรื่องของอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะมองโลกให้เข้าใจเพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับอาจารย์ เรียนเชิญอาจารย์ได้เลยครับผม
ครับก็ จริงๆเนี่ยเราก็จัดกันไป ใน chapter ที่หนึ่งกับสองนะครับบทที่หนึ่งที่สองหลาย chapter แล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็คือรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร นะครับตาม concept คุณโย ก็จะมีเรื่องของ what ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไป how to ใช่ไหมครับคนเราจะอยู่มันจะ how to แล้วอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาเซตเลยอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้อ่ะ
อืม
มันก็ต้อง what ก่อนว่าอะไรเป็นอะไรก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อยากจะนำคำกล่าวของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะฮะ
ครับ
มาเล่าให้แฟนคลับรายการชัวร์ก่อนแชร์ทุกท่านฟัง มันเป็น thought เป็นความคิดนะเป็น mindset เพราะซีรีส์เราก็ cyber mindset ใช่ไหม
ครับ
เพราะคนเรามนุษย์เราเนี่ย มันก็อยู่ที่ความคิดกรอบความคิดแล้วก็ mindset
อืม
จะไปดีจะไปไม่ดีนะ ชีวิตจะเป็นยังไงเนี่ยมันอยู่ที่ความคิด
ครับ
attitude ทุกอย่างมันมันมันเป็นผู้นำบางทีเราก็มุ่งไปที่เทคนิค ต่างๆมากมายแต่เราก็ไม่ได้กลับมามองเรื่องทางปรัชญา ทางความคิดผมก็เลยขออนุญาตนำคำกล่าวของมิสเตอร์โดนัลด์ลัมเฟล นะครับถ้าทุกท่านเปิดวิกิพีเดียเนี่ยลอง search คำว่า unknown unknown ก็ได้
ครับ
นะครับ unknown นี่ก็ว่าแย่แล้วนะคุณโย
ครับ
ยังจะ unknown unknown อีกนะ
<laughs>
เออมันน่าสนใจนะ unknown unknown น่าสนใจนะ
คือตรงนี้เนี่ยเป็นการเล่นคำที่หลายๆท่านก็อาจจะรู้รู้จักคำว่า known unknown อะไรเงี้ยนะครับ known ก็มาจากคำศัพท์ที่มาจากคำว่า know ที่แปลว่ารู้ unknown ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับแล้ว known กับ unknown ในบริบทตรงนี้มันหมายถึงยังไงครับอาจารย์ครับ
คือใดๆในโลกนี้นะครับโดนัลด์ลัมเฟลบอกว่าแบ่งออกเป็นสี่ quadrant นะครับ
อืมเนี่ยทำทำตารางเป็นสี่ช่อง
โยนนึกภาพตามนะครับ ทำตารางเป็นสี่ช่อง
ครับ
ช่องขวาล่างสุดเนี่ย ก็คือ unknown unknown
อืม
นะครับช่องขวาบน มุมขวาบนคือ known unknown มุมซ้ายล่างคือ unknown known แล้วมุมซ้ายบนคือ known known เอาว่าในโลกนี้คือ รู้รู้ รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
นะครับอันนี้มันน่าสนใจนะน่าสนใจว่ามันหมายความว่ายังไงเออว่าทำไมมันให้มันกลืนว่ะไอ้คนที่มันกลืนดีว่ะ
อ่าอ่า ครับคือต้องชวนคุณผู้ฟังนะฮะนึกภาพเป็นภาพตารางแล้วลองดูว่าอะไรในชีวิตของเราที่ไปลงในช่องไหนบ้างใช่ไหมครับอาจารย์บอกว่ามีสี่ช่องช่องที่
นะ
เอ่อเป็นส่วนผสมของคำว่าเอ่อรู้ รู้กับรู้และไม่รู้กับไม่รู้แล้วก็รู้กับไม่รู้ไม่รู้กับรู้นะฮะซึ่ง เออมันฟังดูรู้สึกแปลกๆแต่อันเนี้ยมีความหมายลึกซึ้งมากไม่ใช่แค่เล่นคำเฉยๆนะครับอาจารย์อธิบายให้เราเข้าใจเพิ่มเติมได้ไหมครับ
อ่าโอเคก็จะมีรูปนะที่แหม
ครับ
รายการเราถ้าออกรูปได้ก็ดีนะ <laughs> ไม่เป็นไรก็คือคำว่า
ครับ
known known unknown unknown แล้วเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่า think we are neither aware of nor understand เขามองแต่ละข้อนั้นเนี่ยเป็นสองเรื่อง คือเรื่อง aware อ่ะคุณโย aware เรื่องโควิดป่ะ
aware คือแบบเอ่อรู้ไหมว่ามันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
รู้ว่ามันไม่ได้รู้ว่ามันมีในโลกนี้ป่ะ
ถ้าตอนนี้รู้แล้วนะครับ
อ่าแล้วคุณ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 อ่าโยคิดว่าพวก anti vaxxer ที่ไม่ยอมฉีดเลยถึงวันนี้เขา aware ไหม
โอ้คนที่ไม่ฉีดวัคซีนเขาก็รู้ว่ามีโควิด
เขา aware ว่ามีโควิดแต่เขาไม่
ใช่ครับ
aware ว่ามันมีจริงคนละเรื่องกันนะ
อ่า
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
เราไปกราบพระที่วัดพระศรีนศาสดาราม
ครับ
เรา aware ว่ามีพระแก้วมรกต แต่บางคนอาจจะไม่ได้เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์หรือ ไม่ได้เข้าใจในพระองค์ท่านหรืออะไรแบบนี้ว่าเราไปไหว้พระกันทำไม
ครับ
อะไร เพราะนั้นโดนัลด์แยกเป็น aware กับ understand
อ๋อ โอเคฮะ
อ่าว่า
ครับ
aware แต่เขาบอกว่าที่มันน่ากลัวที่สุดคือ ทั้งไม่ aware ทั้งไม่ understand นี่คือ unknown unknown ครับ
คือถ้าเกิดว่าเอาจากความหมายของคำสั้นๆในภาษาอังกฤษเนี่ยมาแปลเป็นไทยแล้วก็ลงไปในสี่อันอาจจะไม่ได้สละสลวยเหมือนภาษาอังกฤษนะฮะเอ่ออย่างเช่นคำว่า known knowns เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรารู้ว่ามีและเราก็เข้าใจมันใช่ไหมฮะ known known เนี่ยคือเข้าใจด้วยแล้วรู้ด้วยว่ามีแต่ว่าถ้า unknown unknowns เนี่ยก็คือ ไม่รู้ว่ามีแล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งนั้นด้วยซ้ำนะครับนี่คือสองข้างของ ของของของสองช่องของสี่ช่องวันนี้นะครับ
ใช่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดในโลกไซเบอร์
อืม
นะก็คือ unknown unknown
อืม
คือเราไม่รู้ว่ามันมีเลย แล้วก็เราก็ไม่เข้าใจมันด้วย แต่ไอ้โควิดเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
ครับ
มันเนี่ยตกใน quadrant ใด quadrant หนึ่งก็คือ known unknown หรือว่า unknown known อันนี้อยากให้คุณโยช่วยช่วยคลี่คลายด้วยเหมือนกันเพราะคุณโยก็เป็น
อ๋อฮะ
นักคิดตัวยงเหมือนกัน
ครับ <laughs> คือคือผมว่า
นะ อ่า
อย่างโควิดนะฮะถ้าเป็นก่อนที่เราจะรู้จักมันนะอย่างเช่นในปีปลายปีสองพันสิบเก้านะเวลาที่ยังไม่มีการรายงานกรณีผู้ป่วยที่อู่ฮั่นตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะอยู่ในช่อง unknown เอ่อน่าจะเป็น known unknown ก็คือ
อ่า known unknown ยังมีคนถามอยู่
ใช่ครับคือคือไม่
แต่รู้ว่ามีที่อู่ฮั่นแล้วแต่ยังไม่เข้าใจมันอ่า
ใช่ฮะคือสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมากโควิดนี่ผมว่าสุดท้ายเนี่ยมนุษย์เราพยายามจะแปลงมันจากสิ่งที่ unknown unknown คือไม่รู้ว่ามีไม่รู้มาก่อนว่ามีแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ไปเป็น known known ให้ได้คือปัจจุบันนี่คือเราพยายามจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจเราก็ตั้งชื่อมันเราก็ หาวิธีรักษาเราก็ทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเข้าใจว่า สถานการณ์โควิดนี่เป็นสถานการณ์ที่ดีมากๆว่าทำให้เราเห็นภาพว่ามันเริ่มจากสิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีมาก่อนแล้วก็ไม่รู้จะรักษามันยังไง มาจนถึงตอนนี้เราเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจ ครับ
ครับ
อืม
คุณโยเข้าใจถูกแล้วครับ มันคือ known unknown ครับ
อืม
คือ awareness สูงมากละเขาเข้าใจกันหมดแล้วว่ามีในโลกนี้
อืม
แต่ว่า ก็ยังไม่เข้าใจการทำงานของมัน
ครับ
มันงั้นป่านนี้ทุกคนฉีดหกเข็มก็ต้องรอดแล้วสิครับ
อ่า
ทำไมเข็มเจ็ดเข็มแปดยังไม่รอดเลยครับ
อืม
ไม่เหมือนโปลิโอถูกไหมครับ
ครับ
โปลิโอนี่มัน known known แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็น fact ที่แบบว่าสามารถจะ handle มันได้แล้ว
อืม
อะไรแบบนี้ครับ อันนี้มันน่าสนใจตรงนี้
ซึ่งสถานการณ์อันนี้นะฮะเป็นถ้าเทียบกลับไปย้อนกลับไปถึงเรื่องไข้หวัดสเปนหรือไข้หวัดอะไรที่มันคือสายพันธุ์เดียวกันกับโควิดนี่แหละแต่เป็นรุ่นบรรพบุรุษมันตอนนั้นเนี่ยมันตอนมันปรากฏตัวเนี่ยอันนั้นคือ
นี่ฮะ
unknown unknown จริงๆเลยนะฮะคนจึงตายเป็นแบบเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน
ใช่ ถ้ามันยังอยู่ใน
อืม
unknown unknown เนี่ยคือไม่เจริญนะ
อืม
ไม่พัฒนาแล้วก็ very high risk
ครับ
วัตถุประสงค์ซีรีส์ Cyber Mindset ที่ผมแต่งหนังสือขึ้นมาในช่วงปลายปีนี้แล้วก็คุณโยเริ่มสตาร์ทซีรีส์มาได้พักหนึ่งเนี่ย เราต้องการจะเปลี่ยนจาก unknown unknown เนี่ย
อืม
อย่างน้อยขออานิสงส์ผลบุญเนี่ยให้เป็นแค่ known unknown หรือ unknown known พอละ
อืม
แต่ถ้าสามารถทำให้ท่านผู้ฟังทุกคนณเวลานี้
ครับ
ไปสู่ known known ได้เนี่ยเป็น fact นะ
อืม
known known นี่คือ fact นะเข้าใจรูปเพื่อตาสว่างเห็นแจ้งว่า fact มันคืออะไร แล้วก็รับรู้สรรพสิ่งที่มันอยู่ในโลกนี้ ที่มันน่ากลัวที่มันหลอกลวงที่มันอะไรได้เนี่ย อันนี้เรียกว่าภูมิคุ้มกันมาเต็ม
อืม
นะครับ turn turn เป็น think we are aware and we are we understand เนี่ย นั่นคือ goal ของรายการเราเลย
อื
เราต้องการแบบนั้นแต่ที่เราบอกว่ามันไม่ง่าย
ครับผม
ก่อนจะเปลี่ยนจาก unknown unknown มาเป็น known known เนี่ยอาจจะโดนมาแล้วอาจจะมี lesson learn อาจจะฟังรายการเราโชคดีฟังรายการเราพอดีแล้วก็ มันมาพรุ่งนี้พอดีผมเจอคนแบบนี้บ่อยนะ
อืม
ผมเจอในชีวิตผมหลายคนมาเดินมาคุยอาจารย์ผมหนูเป็นแฟนคลับเนี่ยโหถ้าไม่ได้ฟังอาจารย์วันนั้นนะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ ถือว่าคุณโยก็ต้องมีอานิสงส์นะ คุณโยสามารถเปลี่ยนจาก unknown unknown ให้เขาพอรู้ได้บ้างครับ
ครับคือเป็นเรื่องที่ดีมากนะที่รู้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยมารู้ทีหลังนะมาฟังอย่างมาฟังเราวันนี้ทีหลังหลังจากที่ท่าน พลาดท่าไปแล้วนะครับก็แบบรู้สึกน่าเสียดายแต่ก็นั่นจึงเป็นเหตุว่าเราจึงต้องพูดในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็พูดให้ได้มากที่สุดนะครับหลายท่านที่ฟังเราเป็นประจำเนี่ยอาจจะสงสัยทำไมเราพูดซ้ำหลายครั้งนะฮะบางเรื่องเนี่ยผมเองในชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยพูดซ้ำบางทีพูดซ้ำแต่เรื่องเรื่องที่อยากจะย้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เอ่อเรารู้ข้อเท็จจริงว่ามีคนจำนวนมากที่ยังไม่มีโอกาสได้รู้ในเรื่องอะไรนี้นะครับเราก็คิดว่าจำเป็นต้องพูดซ้ำกันครับ
ครับ คราวนี้ก็ขอพูดถึงในบทที่สามนะฮะ
ครับผม
ก็มีหลายๆ chapter ย่อยอยู่ข้างในนะ เราก็จะเน้นเรื่องของการที่เราจะ เริ่มจากการที่เราจะเข้าใจว่าอะไรคืออะไร
ครับ
นะทวนจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ก็เราก็รู้ของฟรีไม่มีในโลก
อืม
ต้องสร้างสติในความไม่ประมาท
ครับ
ต้องคิดเสมอว่าตัวเองอาจจะเหยื่อถูกแฮกคืนนี้พรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็เซตบัญชีตัวเองป้องกันเรื่องเงินเงินทองทองอะไรต่างๆเช่นไม่เอาบัตรเครดิตวงเงินสูงไปรูด อ่าเก้าสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วก็จากนั้นก็ต้องมีวินัยก็คือนอกจากตระหนักรู้แล้วเนี่ย การสำรองข้อมูล
ครับ
การมีวินัยอัปเดตแพทต่างๆในเครื่อง การมีสติตระหนักรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราแนะนำกันไปแล้ว นะแต่พอมาในบทที่สามเนี่ยที่ในสื่อคือ อี พี ที่สิบห้า นะครับก็จะพูดถึง how to ละ
อืม
นะที่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น bullet หนึ่ง สอง สาม สี่ว่า อ่าเอาไปเป็นสูตรสำเร็จแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็จะขอ คุยเรื่องเจ็ดข้อสังเกตที่ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้วกัน
อืมน่าสนใจนะครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เราก็ถ้าเราไม่มีเจ็ดข้อสังเกตเนี่ยเราก็อาจจะแบบเออฟังอาจารย์แล้วก็สนุกดี
ครับ
นะได้ความรู้แต่ว่ายังยังไม่เก็ตลึกๆว่าเอ๊ะมันนั้น มันจะยังไงดี
อืม
อ่าอย่างว่ารับ เอส เอส หลอกลวงเนี่ยทุกคนรู้ละ
ครับ
ทุกคน aware ละคุณโย aware ไหมว่ามี เอส เอส หลอกลวง aware
อ่าใช่ครับ
อ่าแต่จะรู้ได้ไงว่าอันไหนหลอกอันไหนไม่หลอก
โอ้
จะสังเกตยังไง
อันนี้ อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วลักษณะคำพูดแบบไหนใน เอส เอส ก็คือหลอก
ครับ
ต่อให้คุณโยมีสุดยอดโคตรเทพ เอ ไอ
ครับ
มี เอ ไอ ไหนที่มันอ่าน เอส เอส ได้แล้วมันรู้ว่า เอส เอส นั้นหลอกไหมคุณโยตอนนี้
โอ้ไม่คือบริษัท Apple เนี่ยแหละยังยังส่ง
ยังทำไม่ได้เลย
ยังทำไม่ได้เลยใช่
อืมใช่ไหมล่ะ
อืม
Apple ทำไม่ได้พวกเราก็คงไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว
<laughs> ครับ
เพราะนั่นคือเรากับมันเนี่ย เรียกว่าตัวตัวกันเลยดีกว่า
อืม
เอส เอส มาถึงเราก็เป็นคนอ่านเรากับมันเนี่ยตัวต่อตัวอะไร
อืม
นะมันอยู่มุมแดงเราอยู่มุมน้ำเงินอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะชกกับมันเราจะชนะหรือเปล่า
อืม
เพราะนั้นเราต้องมีสติ นะแล้วก็มองสิ่งที่เราเห็นเนี่ยว่ามัน หลอกลวงไหมซึ่งตอนนี้มันหลอกกันเยอะมากยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์โควิด
ครับ
เริ่มมีการเยียวยาจากรัฐบาลทั่วโลก
ครับ
บ้านเราก็มีคนละครึ่ง
อืม
มันก็อาศัยช่วงนี้ ปะปนเข้ามา
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็น เอส เอส จากรัฐบาลจริงอันไหนเป็นจากโจรเออเนี่ยมันน่าสนใจ
อืม
ใช่ไหมอ่ะงั้นเราก็เริ่มกันเลยนะเจ็ดข้อ
ได้ครับ
เวลารายการเราก็ไม่เยอะเราก็จะไปต่อเลย ข้อหนึ่งเนี่ยเราต้องสังเกตผู้ส่งครับ
อืม
เอฟว่ามันเป็นใครมีตัวตนหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นเบอร์อะไรยาวๆหางว่าวมาเนี่ย โทรกลับไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยชัดไปไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ละ
อืม
แต่ถ้าผมรับเป็น เอส จากกสิกรรับ เอส จาก เอส ซี บี ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปดเงี้ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งว่า อ่ะ เขามีเบอร์ที่ส่งมาชัดเจนแต่ถ้าบอกว่ามาจาก
ครับ
เค ที บี เอส บี เค แบงค์ แต่เบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ให้เดาไว้ก่อนเลยว่าไม่ชัวร์
อ่า
อ่านะแต่แต่ตอนนี้มันมีเจ๋งกว่านั้นคุณโย
ครับ
มันปลอมเบอร์ธนาคารมาเลย
อืม
ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด แล้วมันมาปนกับช่องที่เรารับ โอ ที พี อันนี้จะเนียนมากๆให้เราไปอัปเดต
ครับ
โอ เอส ให้เราไปลงโปรแกรมอันนี้หลอก
อืม
อันนี้คืออีกขั้นหนึ่งเลยของพวกแฮกเกอร์
ครับ
นะเพราะนั้นจะเอาแค่เบอร์อย่างเดียวเนี่ย ก็ยังเชื่อไม่ได้นะ
อืม
ต้องดูเนื้อที่อยู่ใน เอส เอ็ม เอส นั้นด้วย นะคือหนึ่งระบุตัวตนผู้ส่งเช็คเบอร์เช็คเช็คตัวตนก่อน
ครับ
ว่าบริษัทเขาตั้งอยู่มีจริงไหม สอง ไอ้พวกให้เงินกู้เงินวงศูนย์ดอกเบี้ยต่ำอะไรเนี่ย มันน่าจะมันจะเป็นไปได้หรออ่าแล้วมันใช่หรอ ใช่ไหมบางทีเนี่ยมันไปติดแบ็คลิสต์ชื่อคนเนี้ยเบอร์เนี้ย ไป search ที่พวก blacklisting เนี่ย
อืม
อยู่ในแบ็คลิสต์ก็มี
ครับ
อ่าเราก็ยังไม่ได้ดูให้ดี นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื้อความและตัวที่มาที่ไป เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาทางโซเชียลเนี่ย พิสูจน์ตัวตนต้นตอให้ได้ซะก่อน
อืม
แล้วข้อความที่ส่งมาเนี่ยมันมันใช่หรือเปล่า
ครับ
นะอ่าสองข้อละ
ครับผมซึ่ง เอส เอ็ม เอส ตรงนี้เนี่ยแล้วก็หลักการตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะประยุกต์ใช้กับหลายๆอย่างได้เลยนะไม่ใช่แค่ เอส เอ็ม เอส อย่างเดียวด้วยนะครับอาจารย์ได้บอกว่าให้สืบหาพิสูจน์ตัวตนของผู้ส่งนะฮะตั้งคำถามซึ่ง ทุกวันนี้จริงๆมันก็มีความแนบเนียนสูงมากในหลายกรณีนะครับอย่างเช่นถ้าเรานำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้กับอีเมลนะครับ บางบางท่านนี่อาจจะต้องเข้าใจตัว ข้อความนั้นเพิ่มเติมนะฮะว่าอย่างเช่นตัวอีเมลนี่บางทีเขียนชื่อมาเป็นชื่อธนาคารแต่อีเมลจริงๆอาจจะไม่ใช่อีเมลของธนาคารก็ได้นะครับแล้วก็รวมทั้ง เอส เอ็ม เอส ก็เช่นเดียวกันนะครับคือบางทีเขาก็ปลอมเบอร์ปลอมที่อยู่ต้นทางมานะครับก็อย่างที่อาจารย์ย้ำนะครับว่าการดูผู้ส่งเนี่ยช่วยกรองอันดับแรกก่อนแต่ถ้าถึงผู้ส่งเขาบอกว่าเขาเป็นชื่อธนาคารนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นธนาคารนั้นจริงๆก็ได้นะแต่ที่ตัดไปได้แน่ๆเลยคือส่งมาเป็นเบอร์แบบเบอร์อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมที่ไม่ใช่เบอร์ธนาคารนะฮะแต่มาอ้างตัวว่าเป็นธนาคารอันนี้คือต้องสงสัย
ใช่ใช่ใช่
หนักๆไว้ก่อนเลยครับผม
คือสรุปเนี่ยมันเป็นสอง stage
ครับผม
ก็คือ stage ที่ว่าเรา verify ตัวตนให้ได้ก่อน
อืม
ถ้าเบอร์มั่วมาเนี่ยอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องไปอ่านข้อความ
ครับ
นะเพราะมันไม่ใช่เบอร์แบงค์ไม่ใช่เบอร์ต้นตอที่คุณจะส่งมาอยู่แล้วแต่ถ้าเบอร์จริงเนี่ยก็ยังปักใจเชื่อไม่ได้
ครับ อืม
ต้องอ่านข้อความว่าอยู่ๆคุณจะเอาเงินมาให้ผมเหรอ
ครับ
อยู่ๆมัน too good to be true อ่ะ
อืม
ไอ้ too good to be true เนี่ยถ้ามีภูมิคุ้มกันตรงนี้ผมว่าลดไปได้เลย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
เพราะเทคนิคมัน overcome ไปหมดละเหลือแต่เนื้อความแล้วว่าเราจะโลภเราจะกลัวหรือเปล่าเนี่ยที่เรา
อืม
ตอกย้ำไปหลายครั้งมาก
ครับ
นะครับก็อยากจะโยกโยกมาข้อสามในเจ็ดก็คือ
ครับ
จะโหลดแอปเนี่ยก็เรื่องเดิมคุณโยดูชื่อผู้พัฒนาแอปว่าใช่ธนาคารไหมใช่แหล่งที่ถูกต้องไหม
อืม
เชื่อถือได้ไหมแอปเป๋าตังเนี่ยมันก็ต้องกรุงไทยป่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออมันจะไปธนาคารอื่นได้มีโลโก้กรุงไทยไม่ใช่ดูชื่อบริษัทด้วย
อืม
แล้วก็จำนวนที่โหลดด้วยถ้าแอปเป๋าตังนี่คุณว่าคุณโยว่าโหลดกันเป็นล้านแล้วยังอ่ะ
โอ้โหน่าจะเป็นสิบนะครับ
ใช่ไหมล่ะอ่าแล้วมันจะถ้ามีแอปเป๋าตังมีคนโหลดอยู่สองพันหนึ่งโยว่าไง
อืม
แต่ว่ากลับกันเรื่องโหลดเนี่ยมัน mislead ได้นะ
ครับ
มันเป็น illusion เหมือนกันนะ
อืม
มีคนโดนหลอกโอนคริปโตสองล้านบาทเนี่ย
อืม
ที่ cryptocurrency exchange แห่งหนึ่งอยู่ต่างประเทศนะ
ครับ
เชื่อไหมไอ้เพจเว็บไอ้เพจ Facebook มันอะ
อืม
ที่เป็น official อะมีคนตาม ห้าพัน
อืม
แต่ไอ้ Facebook โจรน่ะของมันอะมีคนตาม ห้าหมื่น คุณโย
อืม
เพราะนั้นจะดูจำนวนแอปดาวน์โหลดจะดูจำนวน follower อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
อืม
เหนือฟ้ามีฟ้าแต่ถ้าคนละครึ่งโหลดแค่พันเดียวเนี่ยไม่ใช่แน่เนี่ยจบเลย
อืม ครับอืม
นะต้องต้องปราณีนิดนึงนะ
ครับ
ข้อสี่ส่วนใหญ่มันจะหลอกว่ามาจากธนาคารบางทีมันก็โทรมาส่งลิงก์มามันจะขอพวกให้แบบเลขที่บัตรประชาชนขอรหัสโดยเฉพาะขอ โอ ที พี เนี่ยบอกคุณผู้ฟังไว้ในคืนนี้เลยนะไม่มีในโลกนี้นะ
อืม
อย่าว่าแต่ขอเลขประจำตัวประชาชนเลยถึงขนาดมาขอ โอ ที พี เนี่ยไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
อืม
นะอันนี้ต้องมิจฉาชีพแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะผมฟันธงเลย
ครับ
แล้วเพิ่งส่งโค้ด โอ ที พี ให้คุณคุณช่วยบอกกลับมาที่ call center หน่อยได้ไหมโอ้โหอันนี้ใครให้มันก็บ้าละคือมันให้มันไม่ได้เด็ดขาดเพื่อนผมให้มันไปมันโอนไปสองล้าน
<chuckles> โอ้โหครับ
อืมเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่อนผมนี่จบโทด้วยนะ
อืม
ไม่ได้ไม่มีความรู้นะภาษาอังกฤษนี่เรียกว่า TOEFL เจ็ดแปดร้อยเลยนะ
ครับ
ไอ้ฝั่งมันก็ภาษาอังกฤษ TOEFL เจ็ดแปดร้อยเหมือนกัน คืออันนี้คือสิ่งที่มันก็อืมมันน่ากลัวมันเนียนมาก
อืม ครับ
นะแล้วก็ข้อห้าเนี่ยชอบโทรมาอ้างว่าเป็นเพื่อนให้โทรหาเพื่อนเป็นหนี้เป็นแบบสามีติดต่อหาภรรยาภรรยาติดต่อหาสามีอยู่บนรถไฟฟ้าเร่งเร่งรีบรีบคุยไม่ได้เทคอย่างเดียวโอนทันที
อืม
เขาเรียกว่า sense of urgency มันสูงมาก
ครับ
วางหูก่อนเลย
อืม
นะถ้าเป็นเบอร์อะไรโทรมาแล้วบอกว่าคนนู้นคนนี้เอาเบอร์นั้นเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตอาจจะพบว่าไม่ใช่เบอร์ของคนคนนั้นเลยก็ได้ต้องมี skill นิดนึงนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีโปรแกรม search เบอร์คนใช่ไหมพวก who call get contact อะไรเงี้ยมันก็เป็นโปรแกรมที่สามารถจะช่วยระบุตัวตนของคนติดต่อเรามาได้แต่โปรแกรมพวกนี้มันมีข้อเสียอย่างนะคุณโยอยากบอกให้ผู้ฟังอย่าเอามาลงในเครื่องโทรศัพท์ที่เราใช้ประจำเด็ดขาด
ครับ อืม
บางคนบอกเอ้าก็ลงไปเลย who call สบาย
อืม
เพราะว่ามันก็บล็อกให้เราเวลาขายประกันขายบัตรเครดิตโทรมาใช่ไหม
ครับ
แต่รู้ไหมว่าโปรแกรมพวกนี้มันอ่าน log call log เราไป
อืม
มันขอเข้าถึงว่าใครโทรหาเราบ้าง
ครับ
มันเป็น privacy เราเพราะนั้นเราควรจะกัดฟันเอาโปรแกรมพวกนี้ไปลงในเครื่องเปล่าๆแล้วก็ใครโทรมาเราอย่าเพิ่งรับเราเบอร์นั้นไป
อืม
search ก่อนผมทำประจำได้ประโยชน์มากคุณโยมอันนี้
ครับ
practical เลยนะ practical เลยคืออย่าให้มันแบบ auto block อย่าเพิ่งเรานี่แหละตัว auto block คือเราไม่รับ
อืม
เราเบอร์ไป search ก่อนอย่างมากเดี๋ยวเขาโทรมาอีกหรือไม่เราว่าเราก็รับโทรศัพท์แต่เราจะไม่ซี้ซั้วรับเบอร์ที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
ตอนนี้แพ็คทีนี่คุณโยรู้ไหมมันเริ่มลุกลามทั่วประเทศไทยแล้วนะ
อืม
ผมโทรหาคนหลายคนเนี่ยที่สำคัญที่ต้องคุยกันเนี่ยเขาไม่รับโทรศัพท์ผมเลยนะคุณโย
อืมเพราะว่า
เพราะเขาเห็นมันเบอร์แปลกๆครับผม
เบอร์แปลกอืม
เพราะบางทีอาจจะต้องมีการไลน์ไป เอส เอ็ม เอส นำ
ครับ
ไป introduce ก่อนแนะนำตัวก่อนแล้วเขาถึงจะเริ่มรับโทรศัพท์เราอันนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี
อืม อืม
นะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อห้าต้องมี skill ในการ search นะครับ
ครับ
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วข้อหกข้อเจ็ดรวดเลย
ได้ครับ
นะเดี๋ยวคุณโยช่วยวิเคราะห์ต่อแล้วกันโทรมาเรียกชื่อถูกรู้ชื่อเราได้ยังไง
อืม
คำตอบคือไม่ต้องถามแล้วมันมีแอปที่ดูดชื่อนามสกุลเบอร์ที่อยู่เราไปออกจากอินเทอร์เน็ตมากมาย
อืม
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
ครับ
ว่าชื่อนามสกุลที่อยู่ถูกต้องทำไมมันมีอยู่แล้วจะตั้งเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวไงมาก็ได้
อืม
อย่าไปหลงเชื่อเพียงแค่มันรู้ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เราอย่าไปหลงเชื่อต่อให้บอกเบอร์ประชาชนเราถูกมันก็ไม่ใช่ธนาคารที่เราเคยดีลอยู่ก็เป็นไปได้
ครับอืม
นะ
ใช่
สุดท้ายข้อเจ็ด
ครับ
ความรักความซื่อสัตย์ความเชื่อของคนที่ดีลกันประจำโดยเฉพาะคนในครอบครัวเช่นคุณโยแชทกับผมประจำเมื่อกี้เราก็แชทกันใช่ไหมคุณโย
ใช่ครับ
คุณโยขอยืมเงินผมสักห้าพันบาทด่วนเลยคุณโย ผมผมเชื่อไหมผมก็ต้องเชื่อไปคุณโยแต่ผมจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหม
อืม ครับ
แนะนำโทรคุยเปิดวิดีโอคอลเลย
อืม
อันนี้เป็น skill ที่คุณแม่คุณพ่อเขาทำได้
อืม
เอาให้มันชัดไปเลยว่าหลานฉันไหม สามีฉันไหมภรรยาฉันไหมลูกฉันไหมเอาแบบจะยืมเงินกันขนาดนี้อย่าว่าแต่ห้าหมื่นเลย
อืม
สองสามพันก็ควรจะแบบ เห็นหน้าเห็นตาฟังเสียงกันชัดๆหรือเปล่า
คือคำแนะนำวันนี้นี่เอ่อพัฒนาการต่างจากเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะอาจารย์เมื่อ สองสาม ปีก่อนนี่เรายังคุยกันว่าเอ่อโทรหานะเดี๋ยวนี้คือเห็นหน้าเลยดีกว่าใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้มันก็ชัดไปเลยแต่ the best คืออะไรรู้ไหม
ครับ
ตกเย็นมาเจอกันที่บ้านแล้วค่อยคุยกันนี่
อ่า
อันเนี้ยรับประกันว่าไม่โดนไม่โดนหลอกล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแต่มันจะโดนหลอกแบบนี้ ลูกมีคนชวนไปเล่นคริปโตแล้วมาขอเงินแม่
ครับอืม
ไอ้อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ด้วยความรักระมัดระวัง ที่ผมเล่าไปคราวที่แล้วอะ
ฮะ
ขอแม่มาแสนหนึ่งเล่นได้สองแสนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่
ครับ
รอบสองขอห้าล้านหายเลยแม่นั่งร้องไห้ทุกวัน
อืม
อันเนี้ยต้องขออภัยเลยว่า มันมันหลอกทางเทคนิคกันไม่ได้
อืม
แล้วลูกเราก็โดนเขาหลอกมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ไอ้คริปโตนั้นมันก็ไม่มีจริงไอ้คริปโตมีจริงมันก็มี
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่ ก็ต้องช่วยกันชะลอความโลภความอยากความ ตั้งใจอยากจะกตัญญูรู้คุณพ่อแม่แต่ กลายเป็นทางลบที่เป็นผลลงเอยลงตัว ที่ไม่ลงตัวเป็นผลลัพธ์ที่คาดเดาไม่ได้
อืม นะครับ
นะสำหรับน้องคนนั้นก็คือ unknown unknown
อืม
นะจนกว่าเขาจะโนนโนนเนี่ยเขาก็เอาเงินคุณแม่ไปเสียไปตั้งห้าล้านแล้วเป็นต้น
คือถ้าเกิดว่าคิดต่อจากตารางนั้นนะฮะผมว่าอันตรายของ โลกทุกวันนี้คือ มันเป็น unknown unknown แต่ถูกหลอกให้คิดว่ามันเป็น known known
ใช่แล้วก็จะมาหลอกให้เรามั่นใจเลยนะว่าคุณเก่งนะ
ครับ อ่า
คุณมีความรู้มากเลยนะ คุณไม่ลงแล้วคุณจะเอานะ
ครับ
คนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยขอร้องเลย
เหมือนเหมือนบางทีผมก็เคยได้ยินผมจำไม่ได้แล้วใครพูดนะแต่ผมก็ชอบประโยคนึงเหมือนกันเหมือนว่า เอ่อการรู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
คือถ้าถ้าเกิดว่าเอ่ออย่างคนหลายคนเนี่ยถูกหลอกให้คิดว่าตัวเองรู้ถูกหลอกให้คิดว่าเขาเข้าใจนะแต่สุดท้ายจริงๆคือเขาไม่เข้าใจเลย แล้วเขาก็เลยโดนหลอกนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆนะฮะที่เพราะว่าการหลอกลวงบนโลกไซเบอร์ทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างกินความเสียหายมากพอสมควรนะครับ
วันนี้ก็ลงตัวครับคิดว่าน่าจะได้ความรู้กันเต็มที่เลยครับวันนี้
ครับงั้นวันนี้เราก็ลาคุณผู้ฟังไปสำหรับเทปนี้ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ตอนหน้านะฮะก็ยังมีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะมาต่อยอดแล้วก็เพิ่มความเข้าใจเพื่อป้องกันภัยจากมิจฉาชีพกันนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญา หอมเอนกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์ PODCAST ได้ที่ Spotify YouTube Google และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเราศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท